ว้าว
ทุกคนเราจะมาลองกินนัตโตะครั้งแรกนะคะ พอดีว่ามาอยู่ในบุฟเฟ่ต์ไลน์ก็เลยหยิบมาลอง ก็จะมีอันนี้ มัสตาร์ด
เอาตะเกียบมาควง อันเดียวปึ๊กกึดไปเลย มันดูเป็นแบบช็อตอะ
โอเคเราจะมาลองอีกครั้งหนึ่ง เราจะต้องกล้ากว่านี้นะคะ ตอนนี้คือกั้นหายใจอยู่ มันคือถั่วเน่าเลย ก็ไม่รู้ว่ามันอร่อยยังไง แต่ก็เข้าใจได้ถ้าบางคนชอบ แต่เราขอบาย <laughs> ไม่ไหว
ว้าว กินอ้วก ไม่กินอ้วกเลย โอ้ย no.